ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแฟนแมนยูยิ้ม ป็อกบา comeback ซ้อมลุ้นฉะมิดเดิลสโบร ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถ add เพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ถือเป็นข่าวดีที่แฟนบอลปีศาจแดงได้ชื่นใจกันบ้างเพราะล่าสุดปอล ป็อกบากองกลางซุปเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อวันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากที่พักแข้งไปนานเกือบสามเดือนเพราะปัญหาบาดเจ็บที่ต้นขา ถือเป็นข่าวดีสำหรับปีศาจแดงของกุนซือราล์ฟ รังนิกที่มีโปรแกรมประดังโอลด์แทฟฟอร์ดดวลกับมิดเดิลสโบรในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่วันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์นี้และเชื่อกันว่าป็อกบาอาจจะมีชื่อช่วยทีมในเกมดังกล่าว ขณะที่บรรดาแข้งตัวหลักอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโด้ บรูโน่ แฟร์นันเดส เจดอน ซานโช รวมถึงสามนักเตะที่เพิ่งไปพักร้อนที่ดูไบอย่างมาร์คัส แรชฟอร์ด แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และดิโก้ ดาโลต่างก็ลงซ้อมด้วยความมุ่งมั่นเช่นกัน หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงพักเบรกหนีหนาวของศึกพรีเมียร์ลีก ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดร้างสนามมานานหลายวันโดยเกมล่าสุดของพวกเขาคือเกมลีกนัดที่เปิดบ้านเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม มาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กำลังใจดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็คกองกลางเพื่อนร่วมทีมหลังย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตัน มิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ผิดหวังในการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเนื่องจากไม่ได้รับโอกาสเท่าที่ควร แม้จะเปลี่ยนมาเป็นราล์ฟ รังนิกที่รับหน้าที่ต่อจากโอเลกุน่าโซชาก็ยังไม่ได้ลงเล่นตัวจริงในลีกเลยแม้แต่หนเดียว จะมีกระแสเรื่องย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งผ่านพ้นไปในที่สุดกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีก็ได้ย้ายทีมสมใจด้วยการไปอยู่กับทีมท็อฟฟี่โดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ หลังการย้ายทีมทางแรชฟอร์ดออกมาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมโดยรีทวิตข้อความของสโมสรที่ประกาศว่าฟานเบกย้ายไปเอเวอร์ตันว่า พี่ชายแสดงให้พวกเขาเห็นว่าสามารถทำอะไรได้บ้างพร้อมรูปหัวใจและแท็กชื่อของฟานเบกด้วย สำหรับฟานเบกจะสวมเสื้อหมายเลขสามสิบให้กับเอเวอร์ตันโดยทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์รับผิดชอบค่าเหนื่อยเต็มจำนวนของนักเตะที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ เผยสาเหตุลีดเมินคว้าฟานเบกก่อนย้ายซบเอเวอร์ตัน มีรายงานว่าสโมสรลีดยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะคว้าตัวดอนนี่ ฟานเดอ เบ็คกองกลางตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวที่ผ่านมา ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ต้องการลงสนามอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ต้องตกเป็นตัวสำรองทั้งในยุคของโอเลกุน่าโซชาและราล์ฟ รังนิกโดยมีหลายสโมสรอังกฤษที่ให้ความสนใจ The Yorkshire Post ระบุว่าแมนยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ ได้ยื่นข้อเสนอให้ลีดส์ยูไนเต็ดสามารถยืมตัวฟาน เดอ เบ็คและแฮร์รี่วิงส์ไปร่วมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขาย แต่มาเซโล บิเอลซาได้ปฏิเสธกลับไป เนื่องจากมองว่าฝีเท้าของทั้งคู่ยังไม่ได้ตามมาตรฐานที่เขาต้องการ นอกจากนั้นกุนซือชาวอาร์เจนตินยังได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขาจะไม่ดึงนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมในตลาดรอบนี้ หากผู้เล่นคนนั้นไม่สามารถช่วยยกระดับทีมให้ดีกว่าเดิมได้ อย่างไรก็ตามอดีตกองกลางอาแจ็กซ์ก็ได้ย้ายทีมสมใจในวันสุดท้ายของตลาด โดยเขาจะไปเล่นให้กับเอเวอร์ตันที่เพิ่งแต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล วูดเวิร์ดให้สัมภาษณ์ก่อนพ้นรองประธานบริหารแมนยูทางการ ผมภูมิใจที่รับใช้แมนยูไนเต็ดและนับเป็นเกียรติที่ได้ทำงานให้กับสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมานาน สิบหก ปี วูดเวิร์ดเผยหลังลุกจากเก้าอี้แต่จะอำลาโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างสมบูรณ์แบบในเดือนเมษายน สโมสรอยู่ในสถานภาพมีอนาคตที่ดี ผมมีความทรงจำตอนที่เราได้แชมป์ยูโรปาลีก เอฟ เอ คัพและลีกคัพ เราลงทุนเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ในระยะเวลาของผม และผมดีใจที่ได้เห็นพัฒนาการของนักเตะในยุคของโอเลกุน่าโซชา และทีมงานของเขาในรอบ สอง ปีที่ผ่านมา ด้านอาโนเซียวคนใหม่ได้เอ่ยว่า ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่มีโอกาสได้รับใช้สโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ และแฟนบอลของพวกเขา ผมมุ่งมั่นที่จะพาทีมคว้าเกียรติประวัติให้มากที่สุดเท่าที่ผมสามารถจะทำได้ อุรุกวัยโชว์ฟอร์มสมฉายาจอมโหดเปิดรังและยิงเวเนซุเอลา สี่ต่อหนึ่ง ในเกมคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยเอดินสัน คาวานี่หัวหอกจากแมนยูไนเต็ดโชว์ตีลังกายิงสุดสวย เมสันกรีนวูดอ่วมหนักถูกโปลิสตั้งข้อหาเพิ่มอีก ดาวเตะทีมผีแดงถูกจับกุมตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา และถึงขณะนี้เขายังถูกคุมขังอยู่เพื่อการสอบสวนเพิ่มเติม หลังโดนตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายและข่มขืน กระทั่งล่าสุดเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองแมนเชสเตอร์ประกาศว่ากรีนวูดถูกสงสัยว่าก่อความผิดเข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศ และขู่ฆ่าด้วย ซึ่งส่งผลให้อนาคตของกองหน้าดาวรุ่งส่อเขาดับวูบค่อนข้างแน่ เจ้าหน้าที่ได้รับเวลาให้สอบสวนชายวัย ยี่สิบ เพิ่มเติม หลังจากเขาถูกจับกุมด้วยข้อสงสัยว่าข่มขืนและทำร้ายหญิงสาว เจ้าหน้าที่ตำรวจแถลง ผู้ต้องสงสัยยังถูกคุมขังอยู่ เขาจะถูกสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับการเพิ่มเวลาจนถึงวันพุธที่สองกุมภาพันธ์ หลังจากการสอบสวนจนถึงขณะนี้เขาถูกแจ้งข้อหาเพิ่มทั้งต้องสงสัยว่าล่วงละเมิดทางเพศและขู่ว่าจะฆ่า การสอบสวนยังดำเนินต่อไปและเจ้าทุกข์ได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างดี ไม่ได้ผุดได้เกิดแล้วกรีนวูดโดนลบออกจากเกมฟีฟ่า ยี่สิบสอง เมสันกรีนวูดหัวหอกขาโหดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดนมรสุมชีวิตเล่นงานอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดตัวละครของเขาในเกมฟุตบอลยอดฮิตถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้ว หลังก่อเหตุฉาวโฉ่สะเทือนวงการลูกหนัง กรีนวูดโดนวิบากกรรมอย่างหนัก เยียงลามไปสู่โลกของเกม เมื่อ อี เอ Sport ได้ทำการอัปเดตแพลตฟอร์มเกม ฟีฟ่า ยี่สิบสอง ทั้งใน Xbox PlayStation คอมพิวเตอร์ พี ซี และทุก Offline Mode โดยลบตัวละครกรีนวูดออกไปจากเกมเรียบร้อยแล้ว มีใครคบอีกไหม เปิดชื่อแข้งแมนยูที่ยัง follow ไอ จี กรีนวูด เพื่อนร่วมทีมเรดเดวิลหลายรายพากัน unfollow ไอ จี ของกรีนวูดเช่นกัน ทั้งคริสเตียโน่ โรนัลโด ฟิลโจน อเล็กซ์ เตลเลส ปอล ป็อกบา เฟร็ด เจสซี่ ลินการ์ด เอดินสัน คาวานี่ ดาบิด เด เคอา และมาร์คัส แรชฟอร์ด แถมลินเดเลิฟเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติสวีเดนเป็นรายล่าสุดที่ unfollow หัวหอกทีมชาติอังกฤษเพิ่มอีกราย อย่างไรก็ดีเป็นที่เปิดเผยว่ายังมีนักเตะแมนยูไนเต็ดในทีมชุดใหญ่รวม สิบเจ็ด รายที่ยัง follow กรีนวูด โดยในจำนวนนี้มีขุนพลชื่อดังอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีม และบรูโน่ แฟร์นันเดสจอมทัพทีมชาติโปรตุเกสรวมอยู่ด้วย สรุปรายชื่อนักเตะผีแดงในทีมชุดใหญ่ที่ยัง follow อินสตาแกรมของกรีนวูดนับจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ทอม ฮีตัน ดีเนลสัน เอริก บายี แฮร์รี่แม็กไกวร์ ราเฟล วาราน ดิโก้ ดาโล ลุค ชอ อารอน วานบิสซากา ควนมาตา ดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็ค อันเดีย เปเรล่า บรูโน่ แฟร์นันเดส เจมส์ การ์เนอร์ สกอต แม็กโทเมเน เจดอน ซานโช แอนโทนี อีลองกา โชลา โชเลเทเร แฟนแมนยูแห่คืนเสื้อกรีนวูดสปอนเซอร์ระงับอีกเจ้า แฟนบอลแมนยูไนเต็ดแห่คืนเสื้อแข่งของเมสันกรีนวูดที่เมกาสโตร์ขณะที่ขนมเจ้าดังเป็นสปอนเซอร์อีกรายต่อจากไนกี้ที่สั่งระงับความสัมพันธ์เส้นปมฉาว แฟนบอลจำนวนมากพากันไปที่เมกาสโตร์เพื่อคืนเสื้อของกรีนวูดตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา รวมทั้งขอเงินคืนด้วย เนื่องจากไม่พอใจกับพฤติกรรมของนักเตะ และไม่ต้องการเป็นเจ้าของเสื้อผู้เล่นที่ตัวเองไม่มีความชื่นชอบแล้ว ขณะที่ทีมวิวเวอร์สปอนเซอร์บนอกเสื้อทีมยูไนเต็ดประกาศว่าพวกตนกำลังติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ส่วนไนกี้สปอนเซอร์ของกรีนวูดสั่งระงับความสัมพันธ์ในเบื้องต้นกับสตาร์วัย ยี่สิบ ปีแล้ว เนื่องจากตกเป็นข่าวในทางเสื่อมเสียและใช้ความรุนแรง ล่าสุดแคดบิวรี่สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการอีกรายของปีศาจแดงก็สั่งระงับผลิตภัณฑ์ทางการตลาดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรีนวูดระหว่างที่กำลังดำเนินการสืบสวนคดีนี้ แบรนด์ขนมเจ้าดังแถลงว่าแคดบิวรี่ไม่ยอมรับความรุนแรงในทุกรูปแบบ ความร่วมมือของเรากับสโมสรไม่ใช่ผู้เล่นรายบุคคล อย่างไรก็ตามในขณะที่กำลังตรวจสอบข้อกล่าวหานี้ การตลาดหรือผลิตภัณฑ์ใดๆที่เราสร้างกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่นำเสนอผู้เล่นรายนี้ เราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป ย้อนรอยสิบแข้งซูเปอร์สตาร์ที่แขวนสตั๊ดก่อนเวลาอันควร หนึ่ง จอร์จเบส อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติไอร์แลนด์เหนือผู้โด่งดังสุดๆในยุค หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ แต่กลับเลือกแขวนสตั๊ดอย่างรวดเร็วในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ในขณะที่อายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวก็เคยคว้าแชมป์ลีกมาแล้ว สอง สมัย แชมป์ยุโรป หนึ่ง สมัย และบัลลงดอร์อีก หนึ่ง สมัยเลยทีเดียว สอง มิเชล พลาตินี อายุ สามสิบสอง ปี ยอดตำนานทีมชาติฝรั่งเศสที่โด่งดังสุดๆในยุค แปดสิบ สร้างชื่อด้วยการพาทีมตาไก่คว้าแชมป์ยูโร แปดสิบสี่ พร้อมคว้าบัลลงดอร์สามสมัยติดต่อกันในปี แปดสิบสาม แปดสิบสี่ และ แปดสิบห้า แต่หลังจากนั้นในปี แปดสิบเจ็ด เขากลับประกาศเลิกเล่นด้วยวัยเพียง สามสิบสอง ปีเท่านั้น สาม มาโก แฟนบัสเทน อายุ สามสิบเอ็ด ปี สำหรับดาวยิงตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ต้องบอกว่าถือเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ต้องจำใจเลิกเล่น เพราะอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าและสะโพกที่รบกวนอย่างหนักในช่วงหลัง อย่างไรก็ตามเขาก็ได้ฝากผลงานอันยอดเยี่ยมกับประตูในรอบชิงชนะเลิศยูโร แปดสิบแปด ที่พาฮอลแลนด์เอาชนะสหภาพโซเวียตไปได้นั่นเอง สี่ แฟรงค์ไรการ์ดอายุ สามสิบสอง ปี อีกหนึ่งตำนานชาวกังหันลมที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ โดยเฉพาะกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โดยเจ้าตัวมีส่วนสำคัญในการพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และนัดชิงชนะเลิศในปีนั้นคือเกมสุดท้ายของเขาก่อนจะอำลาวงการนักเตะได้ด้วยวัยเพียง สามสิบสอง ปี ห้า เอดิก คันโตนาอายุ สามสิบ ปี ดาวเตะชาวฝรั่งเศสตำนานของแมนยูไนเต็ดในยุค เก้าสิบ เรื่องฝีเท้าของเขาในยุคนั้นต้องบอกว่าไม่เป็นรองใครเช่นเดียวกับความอินดี้ทั้งการแต่งตัวและพฤติกรรมนอกสนาม แถมในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เจ้าตัวก็กลับประกาศแขวนสตั๊ดแบบดื้อๆ ทั้งที่ยังอยู่ในช่วงพีคกับปีศาจแดง ซึ่งณเวลานั้นเพิ่งจะอายุได้เพียง สามสิบ ปีเท่านั้น หก แพทริก ไคเวิร์ดอายุ สามสิบเอ็ด ปี ดาวยิงชาวฮอลแลนด์สร้างชื่อจากการยิงประตูชัยพาอาแจ็กซ์คว้าแชมป์ยุโรปมาครองได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งขณะนั้นอายุได้เพียง สิบแปด ปี ก่อนจะมาโด่งดังสุดๆกับบาร์เซโลนากระทั่งในปี สองพันแปด หลังจากพเนจรอยู่พักใหญ่ เจ้าตัวเลือกที่จะวางมือด้วยวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น เจ็ด ฮิเดโตชิ นากาตะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ยอดกองกลางระดับแถวหน้าของเอเชียยุค เก้าสิบถึงสองพัน แจ้งเกิดกับเปรูจา ก่อนจะมาคว้าแชมป์เกาโชเซรากับโรมา และย้ายไปอยู่กับทั้งปาม่า โบโลญญา ฟิออเรนตินา และสโมสรสุดท้ายคือโบตัน ก่อนจะประกาศอำลาสนามในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี และผันตัวไปเป็นนายแบบในเวลาต่อมา แปด ดาวิด เบลลี่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นดาวรุ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดของหนึ่งในวงการฟุตบอลอังกฤษ เคยค้าแข้งอยู่กับทั้งอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และแบล็กเบิร์นโรเวอร์ส แต่กลับเป็นอีกคนที่โดนอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างหนักตลอดการค้าแข้ง ทำให้ในปี สองพันสิบสี่ เจ้าตัวตัดสินใจวางมือจากการเป็นนักฟุตบอลในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น เก้า อังเดชูเร่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ตัวรุกดีกรีแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ กับทีมชาติเยอรมัน ผู้ที่ลงมาแอสซิสต์ให้อินซีเล็กคว้าชัยเหนืออาร์เจนตินาของลิโอเนลเมสซี่ไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ เคยย้ายมาค้าแข่งกับเชลซี แต่ดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นจะไม่ถูกใจนายใหญ่ ณ เวลานั้นอย่างโชเซ่ มูรินโญ่ จนต้องย้ายกลับไปเล่นในบ้านเกิดอีกครั้ง แม้จะได้เล่นกับทีมดังอย่างวอล์ฟบวกและดอร์ทมุนด์ แต่ก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ จนในปี สองพันยี่สิบ หลังหมดสัญญากับเสือเหลือง เจ้าตัวก็ประกาศแขวนสตั๊ดทันทีด้วยวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น สิบ เซคิโอ อาเกโร อายุ สามสิบสาม ปี สตาร์ชาวอาร์เจนตินาที่แจ้งเกิดกับแอตเลติโกมาดริดก่อนจะย้ายมาเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้กระทั่งหมดสัญญาและตัดสินใจย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่แล้วก็ดันโชคร้ายมามีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจและอาการหัวใจเต้นผิดปกติ ทำให้ในที่สุดต้องจำใจประกาศเลิกเล่นโดยวัย สามสิบสาม ปีเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ